สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปทำนายดวงชะตาความรักทั่วไป ประจำแต่ละลัคนาราศีนะคะ อนัญญาหวังว่าทุกคนคงสบายดีกันนะคะ ชาวเมษเดือนที่แล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง ความเข้มแข็งเป็นนักสู้ของคุณ จะส่งผลอย่างไรบ้างในความรักของคุณในเดือนนี้นะคะ เดือนพฤศจิกายน เราจะมาทำนายความรักทั่วไปของคุณนะคะ ในเดือนนี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูไปพร้อมๆกันเลย ในครั้งนี้ค่ะ อนัญญาเลือกไพ่สำรับใหญ่ให้คุณนะ เพราะว่า จะได้คุยกันยาวๆว่าอย่างไรบ้างนะคะ โอ้โห พลิกมาใบแรกเลย อันน่าสนใจเลยค่ะ ราชตา The Wheel of Fortune มาค่ะ มา อืม โอเค Four Wands อืม ได้ใบหลักไม้เดียวนะ Strength Four of Cups ต่อมาค่ะ Queen of Cups เอ๋ ยังไงกันนี่ <laughs> คือพวกคุณนี่นะ แหม ดูคุณแม่ ค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ความรู้สึกที่มันเป็นลักษณะของความรักครอบครัว ความอบอุ่น ความรู้สึกภายในใจ ความรู้สึกที่ว่า อยากจะปล่อยชะตาชีวิตในการก้าวเดินของคุณนะคะ ให้มันเป็นไปตาม Destiny ให้มันเป็นไปตามชะตาฟ้าลิขิตแล้วล่ะ รู้สึกว่าที่ผ่านๆมาเนี่ย คุณก็ต่อสู้มาเต็มที่แล้ว ในเรื่องราวความรัก ในการใช้ชีวิตครอบครัว ในการมีแฟน ในการมีคู่ครอง คุณเต็มที่ เต็มที่กับทุกสิ่งค่ะ คุณดูถ้า เอ่อ เป็นในลักษณะความรักทั่วไปเนี่ย คุณดูรัก เข้าใจนะคะ ในทุกสรรพสิ่ง ตัวตนของคุณน่ะ เมตตากรุณาช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของคู่ครองคนรักอ่ะ คุณก็ช่วยเหลือดูแลเป็นอย่างดีเสมอนะ อืม ดังนั้นนะคะ ภาพของคุณน่ะ ในเรื่องราวของความรักที่ผ่านๆมา มันก็ยังคงเป็นเช่นนี้ แล้วเดือนนี้ค่ะ ลัคนาราศีเมษคุณก็จะเป็นอย่างนี้ จะมีแต่คนเข้ามาขอความช่วยเหลือ ความเมตตา ความห่วงใยจากคุณ แต่นั่นมันคือชะตาชีวิตของคุณค่ะเพราะลักษณะของคุณอะคุณเป็นผู้นำ แล้วคุณก็เป็นที่พึ่งพาพึ่งพิงกับคนอื่นๆได้ เช่นเดียวกันค่ะ ความเมตตา การที่คุณเป็นที่รัก และคุณก็รักคนอื่นน่ะ มันเลยทำให้คนอื่นเขาก็อยากช่วยเหลือคุณเวลาคุณมีปัญหา แต่เดือนนี้ค่ะ บอกได้เลยว่า คุณจะเลือกสิ่งที่คุณรัก และคุณจะเลือกทิ้งอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์สำหรับคุณ ในเรื่องราวความรักของคุณ ใช่ คุณรู้สึกเหนื่อยค่ะ นะ ในความสัมพันธ์น่ะ ความรู้สึกของคนรักของคุณน่ะ ก็ยังโอเคอยู่นะ ยังโอเคอยู่นะคะ คนรักของคุณ คู่ครองของคุณเขายังรู้สึกว่าตัวคุณน่ะค่ะคือสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ทำให้เขาอะประสบความสำเร็จ ในการใช้ชีวิตคู่ เป็นแรงผลักดันให้กับเขาในเรื่องของการทำงานทำมาหากินนะคะ ซึ่งดีมากเลย เขาคิดกับคุณเช่นนี้นะ แต่ตัวคุณสิ คุณความรู้สึกคุณเหนื่อย หนัก คุณเบื่อ ที่คุณจะต้องมาทน หรือต้องมาแก้ไขปัญหาสถานการณ์อะไรหลายๆอย่าง ในความรักค่ะ มันมีหลากหลายรูปแบบเนาะ ตัวคุณยิ่งถ้ามีครอบครัวแล้วนะคะ คุณจะยิ่งรู้สึกว่าปัญหาทุกอย่างอ่ะ มันถาโถม มันเข้ามาหมดเลย คนโสดคนไม่มีคู่ มันก็จะเป็นอีกปัญหาหนึ่ง แต่สำหรับคุณน่ะ คุณเมษ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายนะ เดือนนี้ตัวคุณนะคะ จะคิดซ้ำ คิดวน คิดแต่เรื่องอดีตที่มันผ่านๆมา คิดแต่ว่าปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นน่ะ มันจะต้องเกิดขึ้นอีกแน่ๆเลย ฉันจะต้องมานั่งจัดการ ฉันจะต้องมานั่งแก้ไข ฉันจะต้องมาใช้ความเพียรพยายาม ฉันจะต้องเหนื่อย จะต้องสู้กับอะไรอีกมากมายเหรอ มันเป็นคำถามที่ตัวคุณนะคะ คิดวนไปวนมาวนไปวนมา คนที่เหนื่อยก็คือคุณนะคะ เดือนนี้คุณจะมีอาการคิดมากคิดหนักอย่างนี้นะ แล้วคุณจะไม่หยุดคิด เพราะคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณแบกรับอะไรไว้เยอะ ดังนั้นคุณก็จะไม่รู้สึกว่าคุณอยากจะแบกไปอีกแล้ว เพราะไพ่บอกว่าคุณจะเพิกเฉยและหันหลังให้กับเรื่องบางเรื่อง คุณจะอิกนอมันไปเลยนะคะ แม้ว่าสิ่งนั้นนะมันจะเป็นสิ่งที่ดี แต่คุณจะมองข้ามมันไป คุณจะออกไปเผชิญกับการต่อสู้ข้างหน้า ปัญหาข้างหน้าเป็นอะไรคุณไม่รู้แหละ แต่คุณพร้อมจะไปละ คนรักของคุณคู่ครองของคุณนะคะเขายังมองคุณในแง่ดีอยู่นะคะ มันเป็นปัญหาที่ตัวคุณนะในเดือนนี้ เพราะว่าคุณมองว่าสิ่งที่คุณพบเผชิญมาหลายๆอย่างอะค่ะ คุณไม่อยากจะเอามันไปอีกละ มันก็คือความคิดของคุณ ดังนั้นในเดือนนี้ค่ะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคุณเมษ คุณจะเลือกหยิบจับเอาเฉพาะข้อดีของเขาอะเอาไว้ แล้วข้อไหนที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเค คุณก็จะเพิกเฉยกับมัน คุณก็จะไม่สนใจมัน เพราะคุณมองว่า เออ เนี่ยแหละ มันคือชีวิตจริงๆนะคะ แต่ในคุณเมษบางคน คุณจะเลือกเก็บสิ่งที่ไม่ดีเอาไว้ คุณจะจำ คุณจะคิดซ้ำ คุณจะวน แต่สิ่งที่ดีอะค่ะ คุณจะทิ้งมันเอาไว้ เพราะฉะนั้นคุณจะมีลักษณะสองด้านนะคะ ดังนั้นค่ะอาจารย์แนะนำว่าคุณควรจะมองเขาในแง่บวกนะ อืม เพราะว่าความรักคู่ครองของคุณน่ะ เขาก็พยายามเต็มที่แล้ว แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะคือสิ่งที่ดี คือสิ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วในชีวิตของเขา ทำให้เขามีความสุข ทำให้เขารู้สึกว่าคุณช่วยเขาได้ทุกอย่าง คุณคือคำตอบในทุกอย่าง อันนี้อนัญญาเข้าใจนะ บางคู่อาจจะมีความรู้สึกว่า เรียกหาแต่เรา ปัญหาทุกอย่างทำไมมีแต่เราที่ต้องแก้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าคุณคนเก่งไงคะ แต่เขาก็มองด้วยว่าคุณอะเป็นคนที่จิตใจโอบอ้อมอารี เมตตาปราณี พร้อมให้การช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นทุกคำร้องขอของคุณ ของคนอื่น หรือของใครเนี่ย เขาอะจะส่งมาให้คุณหมดเลย เพราะว่าเขามองว่ายังไงซะ คุณก็ไม่ปฏิเสธ คุณก็ช่วย นั่นแหละค่ะ มันเลยทำให้คุณน่ะเหนื่อย แล้วคุณก็จะเดินจากไป มีบางคนค่ะ ในคุณแม่บางคน คุณเลือกที่จะไปพักผ่อนนะ อยากอยู่เงียบๆ ปลีกวิเวก คุณอาจจะขอเวลาในการที่จะอยู่ในห้องโปรดของคุณเป็นการส่วนตัว หรือไปทำกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมที่คุณรักเป็นการส่วนตัวนะคะ ในเดือนนี้ตัวคุณน่ะจะค่อนข้างประคับประคองความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ให้มันดีขึ้น พยายามที่จะใช้ความรู้สึกต่างๆอะค่ะในการที่จะทำให้ทุกอย่างอะมันอยู่กับร่องกับรอยให้มันดีขึ้น รักษาเสถียรภาพความมั่นคงในความรักของคุณ ไม่ว่าจะเรื่องของชีวิตครอบครัวนะคะ หรือชีวิตคู่ที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัว หรือคนที่เป็นแฟนกัน คุณพยายามอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นเดือนนี้อยากให้คุณโฟกัสมองไปที่ความรักของคุณนะคะ แล้วก็อยากให้มองรอบด้าน เพราะว่าไพ่บอกแล้วว่าตัวคุณน่ะ เดือนนี้ จะรู้สึก ปรารถนาอยากได้รักความรักอะ ตอบกลับมาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นคุณจะเรียกร้องแล้วก็ อยากที่จะ ได้รับความสนใจ การเอาใจใส่ จากคนรอบๆตัวคุณ คุณอาจจะอยากได้กับ จากทั้งสามีภรรยาของคุณกับลูก กับหลาน คุณอยากได้จากทุกคนเลยค่ะเพราะว่าคุณมองว่าสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญ ในชีวิตของคุณ ในเดือนนี้ เพราะคุณรู้สึกเหนื่อยกับบางอย่างที่คุณเผชิญมาคุณรู้สึกว่า บางเรื่อง มันวกไปวนมาเรื่องเดิมๆชอบกลับมาเกิดขึ้น แต่ก็เป็นพลังงานที่ ยังดีอยู่นะคะคุณยังสามารถผ่านพ้นมันไปได้นะเพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันยังเป็นลักษณะที่คุณพยายามแก้ไขปัญหาใช้ความอดทนคุณค่อนข้างจะประนีประนอมนะคะใช้ความอ่อนโยน อ่อนหวานหรือว่าใช้ลักษณะของ การที่เป็นคน นุ่มนวลนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือชายคุณจะใช้วิธีการนี้คุณจะไม่หักด้ามพร้าด้วยเข่าแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อย พลังงานโดยรวมนะคะคุณเมษเดือนนี้นะคุณจะ ทิ้งภาพเก่าๆลบภาพเก่าๆปัญหาเก่าๆนะคะ คุณจะทิ้งมันเอาไว้แล้วคุณก็จะมาโฟกัสในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ล้ำค่าของคุณเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะที่คุณน่ะเลือกที่จะมองอะไรๆที่เป็นแง่บวกแต่ถ้าคุณแม่คนไหนที่ยังมองอะไรที่มันเป็นลบอยู่นะคะขอให้นึกเสมอนะเดือนนี้คู่ของคุณน่ะ ไม่ได้เลวร้ายเขาไม่ได้แย่นะคะก็อาจจะชอบ บันเทิงสนุกสนานมากไปหน่อยแต่ว่า เขา ก็คือความสุขในชีวิตของคุณ และเขาก็อยากให้คุณน่ะมีความสุข อย่างที่เขาเป็นเพราะเขาอะรู้สึกเช่นนี้กับคุณ มีโอกาสเดินไปท่องเที่ยวนะเนี่ยเดินทางไปท่องเที่ยว อืมแต่ต้องระวังในบางคนนะคะที่คุณ ชอบมองความสัมพันธ์ในลักษณะของแง่ลบนะซึ่งนั่นมันจะสร้างปัญหากับตัวคุณเอง คนที่เจ็บปวดก็จะเป็นคุณ เราพยายามหามุมมองนะคะแต่ถ้าเกิดคุณ เหนื่อยหนักมากพอแล้ว อาจารย์ก็แนะนำคุณได้เลยค่ะว่าหันกลับมารักตัวเอง คุณแม่คนไหนที่เหนื่อยมากแล้ว ไม่ผิดค่ะ ที่คุณจะ หันหลังให้กับความรักเหล่านั้น คุณทน คุณเมตตา มุทิตา อุเบกขา คุณทำมาหมดแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณพยายาม เขาไม่ได้รู้สึกเขายัง enjoy อยู่กับเรื่องที่เขา ทำหรือเขาเทคอะไรไปจากคุณ คุณเดินถอยหลังได้เลยค่ะ แล้วรักตัวเอง มองความรักในรูปแบบที่ควรจะเป็น สิ่งแรกเลยค่ะ คุณต้องรักตัวคุณเองก่อนนะ ถ้าคุณให้คนอื่นมากเกินไป คุณจะเหนื่อย แล้วก็สำหรับใครที่มีครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตาม ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณอุทิศให้มากเกินไปแล้ว หาเวลาพักผ่อนค่ะ ทำสิ่งที่คุณชอบนะ อย่างเช่น ถ้าคุณชอบเรื่องการระบายสีวาดรูป ทำ คุณชอบที่จะเย็บผ้า create ดีไซน์ หรือฟังเพลง คุณทำเลยค่ะ สิ่งเหล่านั้นจะช่วยคุณได้นะ นี่เรามาดูกันว่าไพ่พิธีกรรมอยากจะแนะนำอะไรคุณเพิ่ม เพราะว่าตัวคุณ หลายคนก็มีอาการที่หนักไม่เท่ากันเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวน้ำยาดูให้ อืม ไพ่บอก Temperance เท่ากับว่าไพ่แนะนำว่าให้คุณนะคะเมตตาต่อไป ทำตัวอบอ้อมอารี เห็นใจผู้อื่น ช่วยเหลือต่อไปนะคะ และสิ่งต่างๆอ่ะ มันก็จะดีขึ้น แล้วตัวคุณนะคะจะได้รับเรื่องของการยอมรับ การเป็นคนดีจริงๆ เป็นคนที่คู่ควรจริงๆ คุณสมควรแล้วที่อยู่ในตำแหน่งนี้ของบ้านหรือของครอบครัว หรือคุณเป็นคนที่คู่ควรที่สุดแล้วที่จะเป็นแม่ของลูกของเขา หรือพ่อของลูกของเขาต่อไปในอนาคต ให้คุณอดทนนะคะ เพราะว่าไพ่บอกแล้วว่าจริงๆแล้วอะสิ่งที่คุณกระทำมาทั้งหมดอะเขารับรู้ แล้วคนรอบๆตัวคุณและเขารับรู้ว่าคุณคือมารดาของแผ่นดิน ถ้าจะให้พูดถึงเพศชายหรือเพศอื่นก็บิดาของแผ่นดิน คุณคือผู้ให้และผู้ที่สมควรได้รับการยกย่อง เอาละค่ะ คลิปนี้อนัญญาก็ขอจบการพยากรณ์เรื่องราวความรักนะคะ ของลัคนาราศีเมษนะคะ เมษขอให้คุณสู้ๆ ความพยายามความอดทนของคุณที่ผ่านมา มันจะส่งผลดีค่ะ แล้วก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณพยายาม และคุณจะหาทางออกคำตอบของคุณได้ เพราะคุณเลือกที่จะตัดสินใจมองและเห็นคุณค่าอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งตัวคุณเองแหละ ที่จะทำให้ตัวคุณเองมีความสุข ท้ายนี้ค่ะอนัญญาฝากให้ชาวเมษทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe การกดการกดติดตาม จะช่วยให้เปิดการมองเห็นมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่อนัญญาอยากจะขอให้ช่วยกดติดตามช่องอนัญญาหกห้าเก้าเก้าเยอะๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ